สองหนงอ่ะมาฟังคำตัดสินมาเป็นไงบ้างคะตุยชาก็ก่อนอื่นเลยใบตัยต้องขอขอบคุณศาลนะคะขอบคุณท่านผู้พิพากษาที่ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ได้ดูพยานหลักฐานสืบทุกอย่างแล้วว่าเราก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้ววันนี้ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณขอบคุณที่ ยังมีตาช่างแห่งความยุติธรรม,มค่ะก็ก็ดีใจมากค่ะดีใจมากก็ก็ที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยหรือไปรายการหรืออะไรที่ไหนเลยเพราะว่าเรารอวันนี้ที่ที่เป็นบทพิสูจน์ของชีวิตจริงๆค่ะก็ขอบคุณขอบคุณทนายพี่จิงแล้วก็น้องเฟิร์นทนายอามรน,นะคะแล้วก็น้องเฟิร์นที่ที่สู้กันมาสู้ด้วยพยานหลักฐานเอกสารทุกอย่างไ่เตยต้องบอกเลยว่า ทนายไปเตยเก่งมากมากเก่งมากๆจริงๆแล้วก็สู้ด้วยความสุจริตด้วยเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมดที่มีอย่างที่บอกไปตั้งแต่วันที่แจ้งข้อเก่าหาค่ะทนายอธิบายไม่ถูกค่ะในส่วนของมบรรษัทที่ยู่คอค่ะที่เป็นส่วนผู้แทยนายฟ้องกับกับฝายศาลแต่ว่ายังมีที่ฟ้องกับดูใจอยู่จังคะอธิบายให้ตรวจสอบไหมมันเป็นคดีเดียวกันมันเป็นเกีเดียวกันอย่างนี้นะฮะผมขออนุญาตนำเรียนนิดนึงว่า คดีนี้เนี่ยทางผู้เสียหายเขามาฟ้องคดีโดยตรงผู้เสียหายก็คือคนที่เขาบอกว่าได้รับความเสียหายจากคดคกีเล่นฟอร์กเหมือนกันอีกคดีหนึ่งก็คือคดีของของดีของ,ของ,ข,องของพนักงานการที่ฟ้องอยู่นะครับก็อีกคดีสำนวนหนึ่งแต่วันนี้เป็นสำนวนที่ผู้เสียหายเข้ามาฟ้องคดีโดยตรงต่อศาลซึ่งพยานหลักฐานถามว่าชุดเดียวกันไหมชุดเดียวกันที่สุดทุกทอย่างสิ่งที่สงสัยเป็นภาพถ่ายที่น้องไปปรากฏ ไม่ว่าน้องแมนหรือน้องเตยที่ปรากฏอยู่ที่ท่านทุกคนที่เป็นขื่อออกข่าวมาที่สงสัยกันอาจจะมีบุคคลบางท่านที่ชี้นําสังคมว่าน้องว่าก็ไปเกี่ยวข้องส่วนเหล่าเนี้ยเราสามารถพิสูจน์ได้เห็นได้หมดทุกอย่างในชั้นศาลครับอถึงผมก็เลยบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างทีมทนายเราหรือตัวผมเองเนี่ยทําการบ้านครับทําการบ้านมากมากด้วยอแล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสงสารนะครับสงสาร น้องแมนอีกอีกคดีหนึ่งซึ่งตังตัวผมเองก็จะพยายามประกันตัวน no ้องแมนไม่ได้ให้ได้นะฮะแล้วได้ส่วนตัวถ้าเกิดกมกดีการอุทธรณ์เกิดขึ้นอีกคดีจะยังไงต่ออะไรนะครับเสียหายคือในเรื่องของกฎหมายอะค่ะสามารถอุทธรณ์ต่อได้ไหมในเรื่องของถ้าเกิดเขาไม่ยอมรับส่วนกี่ยวกับส่วนนอ๋อไอ้ส่วนนี้จะต้องเคารพเรื่องของการการใช้ดุลนิตของของทางตัวโจทย์นะครับว่าเขามีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ ทุกๆอย่างหรือทางเราเองก็มีสิทธิ์ที่อุทูรอนทุกสิกทธิ์ุกคู่ความมีสิทธิ์นะฮะจะจะไปตัดสิทธิ์ก็ไม่ได้ครับต้องใช้ตตแต่งของเขาอะครับเือนนะฮะเคราะคมอันวันนี้คือที่ผ่านมาเรามั่นใจในเขาเรียกว่าเอกสารหลักฐานเราอยู่<ข>แล้วก็มั่นใจอยู่แล้วแล้วก็ก็ได้รับความเป็นธรรมคือเอาจริงอย่างที่บอกว่าขอบคุณขอบคุณทางศาลอาญาค่ะขอบคุณผู้พิพากษาที่ให้ความเป็นธรรมกับ ตัวใบเตยแล้วก,ก็ทุกคนมากๆเลยคือนะวันนี้ความยุติธรรมยังมีอยู่จริงแล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่สำคัญเลยกำลังใจทนายทนายทนายมีส่วนสำคัญมากค่ะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวขอบคุณแฟนคลับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนขอบคุณโอกาสในการทำงานทุกๆอย่างเลยที่วันนี้มีมอบมาให้เราแล้วก็ขอบคุณมากที่ให้โอกาสใบเตยได้กลับไป ดูแลครอบครัวได้กลับไปดูแลลูกแล้วก็ได้กลับไปร้องเพลงรับใช้แฟนเพลงแฟนละครดีใจดีใจที่สุดค่ะคดีใจมากๆก็กระเท่าที่พีพีนักข่าวทราบตั้งแต่ปีที่แล้วเกือบปีที่อดทนกับทุกๆุกอย่างค่ะที่เคยให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่เคยบอกว่าเราพยายามรักษาหรือรักษาตัวรักษาชีวิตตอนอยู่ข้างในเพื่อที่จะออกมาวันนี้ใช่ค่ะ ม,มันคุ้มค่ากับส,สิ่งที่เราสิ่งที่เราแบบอดทนมานานไหมครับเตยค่ะคุ้มค่าค่ะคุ้มค่าก็จะบอกว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอค่ะในส่วนของคดีแมนนะคะยังไงต่อมาเ,<น>เดี๋ยวให้ทางทนายแล้วก็ทางครอบครัวพี่แมนเป็นคนชี้แจงค่ะในส่วนในส่วนคดีนี้หลักฐานถามว่าชุดเดียวกับ้องเตยไหมเป็นชุดเดียวกันนะครับทีนี้ในส่วนเนี้ย ในส่วนของอีคดีหนึ่งที่เป็นซึ่งซึ่งซึ่งในกรกดาเนี้ยจะมีการสืบพยานเราก็อาจจะเราเราอาไม่อ่านะเราใช้หลักฐานชุดนี้ครับเป็นแนวทางต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์สายเห็นว่าน้องแมนกับน้องเตยเขาไม่ส่วนเกี่ยวข้องเลยครับนะครับที่ผมบอกว่าสังคมไปเชื่อในลักษณะของชีช้ดำแต่ในข้อเท็จจริงรในเรื่องทางนําสืบเส้นเงินหรืออะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับคําว่าชักชวนหรือเป็นดาวไลน์หรืออะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับ ด,ดังนั้นอิสระภาพที่ไปเตยเสียไปต้องการชดเชย,เยมันจะมีการเรียกร้องอะไรบ้างไหมอ<ะ>ไอ้ไอส่วนนี้ในการชดเชยนี้ผม,ผม,ผม,ไ,ม,ไ,มไม่ขอตอบนะครับมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับมันจะเป็นสภาพยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาพูดอีกทีหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนขั้นตอนตรงนี้นะครับมันยังไม่ถึงในเรื่องของจุดตรงนั้นนะครับผมผมไม่อยากจะจะจะตอบก้าวล่วงไปถึงลักษณะนั้นเดี๋ยวอาจจะไปทบเรื่องของของสารอะไรพวกนี้ฮะขออนุญาตค่ะก็อย่างที่บอกค่ะสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอเนื้อาเรายอมรับ ก็ให้เป็นเป็นเรื่องของการดําเนินการทางทนายแล้วก็ทางกฎหมายในอนาคตและกันค่ะณวันนี้ก็แค่นี้ก็พิสูจน์อะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้แล้วก็ก็พอใจกับตรงนี้ค่ะออนญี้แม่ป๋องค่ะมมแ,แม,ม่พูดถึงกรณเคสพี่แมนหน่อยว่าตอนนี้มีกาลังใจในการต่อสู้ต่ออะไรยังไงบ้างคะก็เราสู้มาตลอดนะคะตั้งแต่ต้น 2- 3สปีกับคุณทนายเนี่ย แล้วก็วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านศาลที่ท่านให้ความยุติธรรมกับครอบครัวเราครอบครัวแม่ซึ่งเราบอบช้ำมานานหลายปีเราโดนใส่ความเราโดนชื่อเสียงของเราโดยเฉพาะนามสกุลคุณแม่มันมันมันเรียกร้องกลับมาไม่นะนะแต่ไม่เป็นไรแม่อโหจิตก,กรรมกับคนที่ทำให้เรา บอบช้ําแล้วก็เสียชื่อเสียงแม่อโหสิกนนรรมกรรมใดก็กรรมนั้นแล้วก็ขอบคุณศาลที่ยังมีความยุติธรรมให้แก่เราแล้วแม่ก็หวังให้คุณทนายคุณอ,อมรช่วยน้องแมนในเรื่องการประกันตัวแส,สดงว่าคุณแม่ยังมีหวังว่าอยากจะพาต้องมีหวังค่ะ,คะเพราะว่าแม่ทราบว่าหลักฐานเรามีแน่นหนานะคะแล้วก็ที่เราโดนมา มากมายไก่กองเนี่ยเราโดนทั้งสื่อทั้งโซเชียลสื่อดีก็มีสื่อไม่ดีก็มีนะแต่าไม่ได้ว่าใครอันเนี้ยอันนั้นเราไม่ได้แก้ตัวมาเลยสองปีเต็มเพราะว่าเราคิดว่าเรานิ่งซะจะดีกว่ามันจะได้ไม่บานปลายแต่ปรากฏว่าเขียนกันจนเราเสียหายแม่เสียน้ำตาไปเยอะแล้วแต่ว่าต่อไปนี้แม่จะแม่คือแม่สู้เพื่อลูกมาตลอดตั้งแต่วันแรก ที่พี่แมนเข้าไปอยู่ในนั้นจิเดือนแม่สู้ตลอดและแม่ไปเยี่ยมทุกวันที่แม่ไม่ไปถ่ายละครหรือแม่ไม่มีงานแล้วก็พี่แมนก็เข้มแข็งแม่ก็บอกว่าพี่แมนต้องเข้มแข็งแล้วก็อดทนสักวันหนึ่งความจริงจะปรากฏนะคะอะไรที่แม่รู้สึกว่าเป็นทที่สุดคะคุณคิดถึงลูกมากค่ะโดยเฉพาะคิดถึงลูกคิดถึงพ่อแม่คิดถึงครอบครัวแล้วเวทมนต์ก็ ตอนนี้ก็โตแล้วเขาเข้าไปตอนนั้นเวทมนต์สองขวบกว่าตอนนี้เวทมนต์สามขวบเจ็ดเดือนที่แมนไม่ได้เห็นหน้าลูกมาสิบเดือนกว่าอันเนี้ยแม่สงสารสงสารลูกแม่มากความเป็นแม่นะเราก็รู้ว่ามันมันทรมานขนาดไหนก็รอว่าความยุติธรรมและความจริงจะปรากฏให้คุณอมรพูดต่อค่ะคือคือวันนี้ในส่วนของของน้องแมนนะครับก็ พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าระดับหนึ่งว่าหลักฐานที่เราจะดําเนินการสู้ในคดีที่จะถึงนี่ในเลดกากระดาษเนี่ยเรามีหลักฐานอะไรบ้างเป็นช่องทางอะไรบ้างที่ให้ใหการต่อสู้นะครับแต่ทีนี้ต้องให้กําลังใจน้องแมนนิดนะครับเพราะว่าน้องแมนเองเนี่ยประก,กันตัวยังไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับทางเราก็ไม่ยออ่อท้อที่จะขอยื่นประกันตัวน้องแมนอยู่นะครับสงสารคุณแม่ครับแล้วก็น้องเวนน์นะครับ สภาพของเด็กๆครับพ่อไม่อยู่อยู่แต่แม่ต้องตอบคําถามว่าพ่อไปไหนถามทุกวันพ่อไปไหนไอผู้ใหญ่ก็จะพูดตรงๆก็ไม่ได้ต้องโกหกต้องโกหกไปอ่ะครับนี่คือความปวดร้าวของครอบค <ขอ S 2> รัวของคุณแม่จริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราเมื่อเมื่อเรามีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ทางคดีเราก็ขอใช้สิทธิทางศาลให้เต็มที่ครับผมเชื่อในความเรื่องของความความว่าสุดจริตคือเกละกังสาท้อง มันสามารถที่จะเป็นศาสตราที่พงการอะไรนทุกอย่างถ้าเราสุจริตมาสารด้วยมือสะอาดนะครับกระบวนการนี้ผมเชื่อเชื่อในกระบวนการยุติธรรมวันน,วนี้ก็พิสูจน์ได้เลยว่าสํานวนคดีเนี้ยท่านได้วินิจฉัยได้ดูพยานหลักฐานก่อนรถด,ด้วยขอบพระคุณมากสารให้ผมว่าอะไรครับมาดูหน่าสารดยก้อนสารให้หตกผลก็คือมันเป็นเรื่องเรื่องนี้นะครับที่ผมถ้าจําได้เราเป็นเรื่องของเป็นการผิดสัญญา นะครับเป็นการผิดสัญญาแล้วก็ในส่วนทางแพ่งเนี่ยก็มีการชําระสารพิพากษาชําระทางบริษัทชาระแก่แก่ผู้เสียหายนะครับส่วนของผมเองเนี่ยมีแค่ภาพถ่ายครับเส้นเงินก็ไม่มีนะครับถามว่าผู้เสียหายคนนี้เป็นผู้เสียหายคนหนึ่งในคดีฟอร์ x นะครับเท่านั้นเองก็ว่ากันต่อในเรื่องของของคดีต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นวิจัยหมายอันดีครับเพราะครั้งหนึ่งน้องไม่สามารถต่อสู้อะไรได้เลยได้แต่มองเมื่อไหร่จะถึงวันนัดวะสู้คดีสื่อพยานยังไงวันนี้ก็ได้มีการสื่อพยานแล้วบางส่วนทุกสิ่งทุกอย่างมันได้มีการปลดปล่อยแล้วครับในเรื่องของการนําเสนอเป็นหลักฐานทีนี้ถามว่ากลัวไหมในสานวนไม่มีกลัวครับ,รบเดินหน้าต่อไปเพราะเราเชื่อมั่นในหลักเปนหลักฐานของเราครับ <ไ>ถ้าถามว่าในเรื่องของทนายความะครับมันก็มีส่วนที่จะต้องนำเสนอไปหลักฐานหรือแนวคำพิพากษาเพื่อที่จะให้ศาลในสำนวนหนึ่งเห็นว่าเราก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้ยกฟ้องไปหนึ่งของใบเตยใครเอ็นต้องใส่หรือไม่เอ้คุณละสำนวนครับผมผมผมไม่อาจก,ก้าวล่วงได้ครับ เตยเตยต่อไหมเตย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 ที่ในส่วนของเตเตยที่กี่สำนวนอะครับตอนนี้มีฟ้องสองสำนวนนะครับอันนี้คือสำนวนที่ที่ทางผู้เสียฟ้องโดยโดยตัวเองต่อศาลและอีกสำนวนหลักก็คือที่ที่เป็นข่าวอะครับก็คือพระนายการนั้นก็ว่าในเรื่องของในคดีจำสืบพยานรกกระดาเนี่ยครับเรียกว่าคดียังไม่สิ้นสุดครับยังไม่ที่สุดครับแต่ก็มันก็สามารถที่เรามันเป็นข้อที่จริงที่ค่อนข้างเชื่เดียวกันนะคร เรื่องเรื่องของการเล่นการเข้ามาสมัครเข้ามาเล่นคดีโพเล็กนะครับ่่าเดี๋ยวขออนุญาตนิดเดียวครับเออเตยเนี่ยน้องเข้มีเขาเขามีประกันตัวเกี่ยวกับเรื่องของคดีนู้นอยู่ครับ ทีนี้การใช้คําถามขอญาตนิดนะครับเราจะไม่ตอบก้าวล่วงไปในอีกสํานวนหนึ่งนะครับขอ,อนิดนึงนะครับเพราะว่ามันม,มันกระทบสิทธิต่อสาระไรเดี๋ยวจะลำบากนะครับขอญาตครับอ่ะเตยน้งเรือ่องอะไรแพนนาเขาตอบจากนี้ก็อนาคตต่อจากนี้ก็ทํางานอ,อย่างเดียวเลยค่ะก็ยังมีงานรออ,อย่างพันธีบสามนี้ก็ฝากละครบาลังลูกทุ่งด้วยนะคะออนแอร์ตอนแรกค่ะแล้วก็คอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตแล้วก็ ก็คงจะได้ติดตามมีเซอร์ไพรส์ขึ้นคอนเสิร์ตหลายๆคอนเสิร์ตนะคะ mm hmm. ก็ก็คงจะทำอาหากินเต็มที่เพื่อเลี้ยงเวทมนต์ mm hmm. อย่างดีที่สุดแล้วก็แล้วก็คงจะกลับไปรับใช้แฟนเพลเงค่ะแฟนละครทุกๆคนเหมือนเดิม mm hmm. ค่ะขอบคุณขอบคุณกำลังใจคือจะบอกว่าอย่างที่บอกว่า ทุกคนอยู่เพียงข้างใบเตยเสมอเลยไม่มีใครที่ห่างหายไม่มีใครที่หนีหายเลยขอบคุณขอบคุณค่ายตัวเองที่ยังแบบคอยดูแลถามถ่ายขอบคุณเฮีย yeah. ขอบคุณทุกคนนะคะทุกค่ายที่ติดต่องานมาขอบคุณทุกเจ้าภาพทุกคนที่ยังเชื่อมัน่นแล้วก็ยังยังเอนดูศิลปินลูกทุ่งนุ่งสั้นคนนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไ่เต<ร>อนแล้วหลังจากวันนี้คือมันมีแรงมีกําลังใจในการรับงานแล้วก็ทำเรียว่าลุยให้เต็มที่ว่าเดิมแลค่ะก็เพื่อลูกค่ะทุกอย่างเพื่อเวทมน,ทน,นกกต์เคก็่ะขาบบได้คุยกค่ข็ได้คุยค่ะก็ได้คุยก็ได้เจอที่ก็ก็ทำให้้ามีกำลังใจใช่ค่ะ ก็ยังช่วยมันมันเอาจริงๆไม่ต้องมีอะไรต้องพูดกันเยอะค่ะแล้วก็ก็พยายามก็ช่วยดูแลกันจนถึงที่สุดค่ะอย่างที่แม่พามีกาลังใจดีขึ้นก็หลังจากวันนี้ไปไปใจว่าก็น่าจะดีขึ้นค่ะค่ะหลักๆก็ฝากฝากฝากเยอะค่ะฝากถึงลูกเป็นหลัก จริงพี่แมรี่ไม่ได้เจอหน้าลูกนานแล้วเตยได้เวลาไปเจอพี่แมร่แล้วได้บอกอัปเดตอะไรยังไงบ้างไหมคะอ่าก็ส่วนใหญ่ส่งจดหมายค่ะจะมีจดหมายออนไลน์ก็ได้ส่งไปตลอดก็คือตอนนี้เตยกลายเป็นสาหลักของครอบครัวแต่ทั้งสองคนค่ะเห็นนะเห็นนะขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะคะอคินเสิร์ตน,นะคะ